มีบางวันที่คุณรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ดีพอจะภูมิใจ มันเหมือนยืนอยู่ตรงกลางระหว่าง พอทนได้กับอยากหนีไปให้ไกล คุณตื่นเช้ามาทำในสิ่งเดิม เจอคนแบบเดิม ใช้ชีวิตแบบเดิม แล้วบอกตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง คำถามคือ คุณพูดประโยคนี้มาแล้วกี่ปี มนุษย์เราเก่งเรื่องหนึ่งมาก เก่งกว่าการเปลี่ยนแปลง เก่งกว่าการยอมรับความจริง คือเก่งในการหลอกตัวเอง เราหลอกตัวเองว่าเรายังไม่พร้อม ทั้งที่จริง ๆ คือเรากลัว เราหลอกตัวเองว่ายังไม่ถึงเวลา ทั้งที่จริง ๆ คือเราไม่อยากเสี่ยง เราหลอกตัวเองว่ามันก็โอเคอยู่นะ ทั้งที่ข้างในรู้ดีว่ามันไม่ใช่ และการหลอกตัวเองนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณหยุดอยู่กับที่ได้นานเป็น10 ปี โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย เพราะการหลอกตัวเองมันไม่เจ็บ มันไม่เสียงดัง มันไม่ทำให้ชีวิตพังในทันที แต่มันค่อยๆ กัดกินคุณทีละวัน เหมือนปลวกที่ไม่เคยส่งเสียง แต่สุดท้ายบ้านทั้งหลังพังโดยไม่ทันตั้งตัว คุณเคยไหมทำงานที่ไม่รัก อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ ใช้ชีวิตในแบบที่ไม่กล้าบอกใครว่า นี่แหละคือชีวิตในฝันของฉัน แต่คุณก็ยังยิ้ม ยังหัวเราะ ยังบอกคนอื่นว่า โอเค นี่แหละการหลอกตัวเองในเวอร์ชันที่อันตรายที่สุด เพราะมันทำให้ทุกคน including ตัวคุณเองเชื่อว่าคุณไม่เป็นอะไร ทั้งที่ความจริง คุณกำลังค่อยๆ หมดแรง ค่อยๆ หมดไฟ และค่อยๆ หมดศรัทธาในตัวเอง ไม่มีใครตื่นเช้ามาแล้วตั้งใจจะหลอกตัวเอง แต่มนุษย์ทุกคนทำมันโดยอัตโนมัติ เพื่อปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวด เพราะถ้าวันหนึ่งคุณยอมรับความจริงว่า ฉันไม่มีความสุข คำถามถัดไปที่น่ากลัวกว่าคือ แล้วฉันจะทำยังไงกับมัน การหลอกตัวเองเลยกลายเป็นที่หลบภัย เป็นผ้าห่มบางๆ ที่ช่วยให้คุณไม่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่หนาวเย็น คุณบอกตัวเองว่า งานนี้ก็โอเค เงินก็ดี ทั้งที่คุณเกลียดทุกเช้าวันจันทร์ ทั้งที่คุณรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกดูดพลังชีวิตทุกวัน คุณบอกตัวเองว่า เขาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ทั้งที่คุณไม่กล้าเป็นตัวเองต่อหน้าเขา ทั้งที่คุณต้องหุบปาก กลืนคำพูด และยอมทุกอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ คุณบอกตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยเริ่ม เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ค่อยทำ ทั้งที่ลึกๆ คุณรู้ดีว่า ถ้าไม่เริ่มวันนี้ คุณก็จะพูดประโยคเดิมในปีหน้า แล้วรู้ไหม ชีวิตไม่ได้พังเพราะการตัดสินใจผิดครั้งใหญ่ แต่พังเพราะการไม่ตัดสินใจอะไรเลย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า การหลอกตัวเองทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังเดินหน้า ทั้งที่จริง ๆ คุณแค่ยืนอยู่ที่เดิม แล้วปล่อยให้เวลาวิ่งผ่านไป เวลาคือสิ่งที่โหดร้ายมาก มันไม่เคยหยุดรอใคร และมันไม่เคยคืนอะไรให้คุณเลย คุณอาจจะยังไม่ล้มเหลว แต่คุณกำลังใช้ชีวิตต่ำกว่าศักยภาพของตัวเอง ซึ่งในระยะยาวมันเจ็บกว่าความล้มเหลวซะอีก เพราะความล้มเหลวสอนอะไรบางอย่าง แต่การหลอกตัวเองไม่สอนอะไรเลย มันแค่ทำให้คุณชินกับชีวิตที่ไม่ใช่ และวันหนึ่งคุณจะตื่นขึ้นมา พร้อมกับคำถามที่เจ็บที่สุดในชีวิต ว่าทำไมตอนนั้นฉันไม่กล้าซื่อสัตย์กับตัวเอง ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตได้ถ้ายังโกหกตัวเองอยู่ ไม่มีใครเติบโตถ้ายังโทษเวลา โทษคนอื่น หรือโทษโชคชะตา แทนที่จะยอมรับความจริงว่าบางอย่างในชีวิตคุณต้องเปลี่ยน วันที่ชีวิตเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่วันที่คุณมีแรงบันดาลใจ ไม่ใช่วันที่คุณมีแผนสมบูรณ์แบบ แต่คือวันที่คุณกล้าพูดกับตัวเองตรงๆว่า ฉันไม่โอเคกับชีวิตแบบนี้อีกต่อไปแล้ว แค่ยอมรับความจริงข้อนี้ คุณก็เดินออกจากจุดเดิมมาไกลกว่าคนส่วนใหญ่แล้ว แต่แน่นอนการหยุดหลอกตัวเองไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นในทันที มันทำให้ชีวิตชัดขึ้น ชัดว่าคุณอยู่ตรงไหน ชัดว่าคุณไม่มีอะไร ชัดว่าคุณกลัวอะไร และชัดว่าคุณต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง และนี่แหละคือจุดที่คนจำนวนมากถอยกลับไปหลอกตัวเองเหมือนเดิม เพราะความชัดเจนมันเจ็บ แต่ความคลุมเครือมันสบายกว่า การบอกว่าไม่รู้ง่ายกว่าการบอกว่าฉันรู้แต่ฉันยังไม่กล้า การบอกว่ารอจังหวะ ง่ายกว่าการบอกว่าฉันกลัวล้มเหลว การบอกว่ายังไม่พร้อม ง่ายกว่าการบอกว่าฉันไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ชีวิตไม่เคยเปลี่ยนเพราะคำโกหกที่ฟังดูดี ชีวิตเปลี่ยนเพราะความจริงที่ฟังแล้วอยากร้องไห้ แต่ต้องยอมรับมัน คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกคำตอบ แต่คุณจำเป็นต้องเลิกโกหกตัวเอง เลิกบอกว่าไม่เป็นไร ทั้งที่มันไม่เป็นไรได้จริง ๆ เลิกบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่าน ทั้งที่คุณรู้ว่าถ้าไม่ทำอะไร มันจะวนกลับมาเหมือนเดิม ชีวิตของคุณจะไม่มีวันเปลี่ยน ถ้าคุณยังเลือกความสบายทางใจมากกว่าความจริง และตรงจุดนี้เองคือเส้นบางๆ ระหว่างคนที่ทนไปทั้งชีวิต กับคนที่เริ่มต้นชีวิตใหม่จริง ๆ ครับ
เมื่อคุณเริ่มหยุดหลอกตัวเองจริง ๆ สิ่งแรกที่คุณจะไม่ได้รับ ไม่ใช่ความสุข ไม่ใช่แรงบันดาลใจ แต่คือความอึดอัด มันคือความรู้สึกเหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในห้องมืด คุณไม่ได้รู้สึกดีขึ้นทันที คุณแค่เห็นฝุ่น เห็นรอยแตก เห็นความรกที่คุณไม่เคยอยากมอง ความจริงไม่เคยปลอบใจใคร มันไม่พูดว่าไม่เป็นไรนะ มันแค่พูดว่า นี่แหละคือสิ่งที่มันเป็น และหลายคนหยุดตรงนี้ ไม่ใช่เพราะรับความจริงไม่ได้ แต่เพราะไม่อยากรับผิดชอบต่อมัน เพราะเมื่อคุณยอมรับความจริง คุณจะโทษใครไม่ได้อีก คุณจะโทษงานไม่ได้ โทษแฟนไม่ได้ โทษพ่อแม่ไม่ได้ แม้แต่โทษโชคชะตาก็เริ่มฟังไม่ขึ้น คุณจะเริ่มเห็นว่า ชีวิตที่คุณเป็นอยู่ คือผลรวมของการเลือกและการไม่เลือกที่คุณทำมาตลอด นี่ไม่ใช่เพื่อทำให้คุณรู้สึกผิด แต่เพื่อทำให้คุณตื่น เพราะคนที่ยังหลับจะโกรธทุกอย่างที่พยายามปลุกเขา แต่คนที่เริ่มตื่นจะเริ่มถามตัวเองว่า แล้วฉันจะทำยังไงต่อดี วันที่คุณหยุดหลอกตัวเอง คุณจะเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น เสียงที่เคยถูกกลบด้วยความยุ่ง ความคาดหวัง และเสียงของคนอื่น คุณจะรู้ว่า จริง ๆ แล้วคุณเหนื่อยมานานแค่ไหน คุณฝืนยิ้มมากี่ครั้ง คุณยอมเสียตัวตนไปกี่รอบ เพื่อให้ชีวิตมันดูโอเค และคุณจะเริ่มเข้าใจว่า การฝืนไม่ใช่ความแข็งแกร่ง มันคือการเลื่อนวันพังออกไปเท่านั้นเอง หลายคนคิดว่า ถ้ายอมรับความจริงแล้วชีวิตจะหนักขึ้น แต่ความจริงคือ ชีวิตหนักอยู่แล้ว แค่คุณแบกมันโดยไม่รู้ตัว ความจริงไม่ได้เพิ่มน้ำหนักให้ชีวิต มันแค่บอกว่า คุณกำลังแบกอะไรอยู่บ้าง และอะไรที่คุณวางลงได้ วันที่คุณหยุดหลอกตัวเอง คุณอาจจะยังไม่มีคำตอบ แต่คุณจะเลิกถามคำถามผิดๆ คุณจะเลิกถามว่าทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้ แล้วเริ่มถามว่า ฉันยอมให้ชีวิตเป็นแบบนี้ได้ยังไง คุณจะเลิกถามว่า เมื่อไหร่จะดีขึ้น แล้วเริ่มถามว่า ฉันต้องเปลี่ยนอะไร คำถามแบบใหม่ไม่ทำให้คุณสบายใจ แต่มันทำให้คุณเป็นอิสระ เพราะอิสรภาพไม่ใช่การมีทุกอย่าง แต่คือการไม่โกหกตัวเองอีก คุณไม่จำเป็นต้องลาออกทันที ไม่จำเป็นต้องเลิกใครในวันนี้ ไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคนใหม่ข้ามคืน สิ่งเดียวที่จำเป็นคือความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ว่าสิ่งนี้ทำให้คุณไม่มีความสุข ซื่อสัตย์ว่าคุณกำลังฝืน ซื่อสัตย์ว่าคุณอยากได้ชีวิตแบบไหน แม้จะยังไม่รู้ว่าจะไปถึงยังไง ความซื่อสัตย์กับตัวเองคือจุดเริ่มต้นของความกล้าทุกอย่าง เพราะเมื่อคุณเลิกโกหกตัวเอง คุณจะเลิกหลอกคนอื่น และคุณจะเริ่มสร้างชีวิตที่ไม่ต้องอธิบายกับใครมาก ชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องดูดีในสายตาทุกคน แต่มันไม่ต้องทำร้ายคุณทุกวัน วันที่คุณหยุดหลอกตัวเอง คุณจะเริ่มยอมรับว่า บางความฝันอาจไม่ใช่ของคุณ บางเป้าหมายอาจเป็นของสังคม บางความคาดหวังอาจไม่เคยถามคุณเลยว่า ต้องการไหม และการปล่อยบางอย่างไปไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการคืนพื้นที่ให้ชีวิต คุณจะเริ่มเลือกน้อยลง แต่เลือกตรงขึ้น คุณจะเริ่มพูดน้อยลง แต่พูดความจริงมากขึ้น คุณจะเริ่มเดินช้าลง แต่หลงทางน้อยลง และวันหนึ่ง คุณจะสังเกตเห็นว่า คุณไม่ต้องฝืนเป็นใคร คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไร คุณแค่ใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ทำร้ายตัวเอง นั่นแหละ คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะคุณเก่งขึ้น ชีวิตเปลี่ยนเพราะคุณจริงกับตัวเองมากขึ้น และถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกอึดอัด ยังรู้สึกไม่ชัด ยังรู้สึกเหมือนชีวิตมันติดอยู่ตรงกลาง อย่าเพิ่งหนีความรู้สึกนั้น เพราะมันอาจเป็นสัญญาณว่า คุณกำลังหยุดหลอกตัวเองได้ถูกทางแล้ว วันนี้เรามาสรุปสั้นๆ ก่อนจบคลิป วันที่คุณหยุดหลอกตัวเอง ไม่ใช่วันที่ชีวิตง่ายขึ้น แต่คือวันที่ชีวิตตรงขึ้น คุณจะเห็นความจริงชัดขึ้น ได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้น และเริ่มรับผิดชอบชีวิตของตัวเองมากขึ้น ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องเร็ว ไม่ต้องเหมือนใคร แค่ไม่โกหกตัวเอง ก็เปลี่ยนชีวิตได้แล้ว สิ่งที่คุณจะได้จากตอนนี้ คุณจะได้กล้าซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น คุณจะเลิกใช้ชีวิตเพียงเพื่อให้ดูโอเค คุณจะเริ่มตั้งคำถามที่พาชีวิตไปข้างหน้า และคุณจะรู้ว่า การเปลี่ยนชีวิตเริ่มจากการเลิกหลอกตัวเอง